คุณไม่มีแผลเลยเหรอ เราไม่มีแผลเลยเหรอ หรือคนดูไม่มีแผลเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนทุกคนเกิดมาล้วนต้องเจอกับความเจ็บ ล้วนต้องเจอกับความทุกข์ ล้วนมีแผลกันทุกคน มีปม มีอดีต มีสิ่งที่เรายังก้าวข้ามมันไม่ได้กันทุกคน แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะเลือกที่จะปิดมันไว้ เลือกที่จะไม่กล้ามองมัน แล้วพอเราไม่กล้ามองมัน ไม่กล้าเปิดมันอะเราจะไม่ได้เห็นแผลมันจริงๆเว้ย ไม่ได้เห็นว่าแผลจริงๆอะมันเวอะขนาดไหน หรือจริงๆแล้วมันก็แค่นิดเดียว แต่เราอะโวยวายซะเหมือนกับว่ามันเป็นแผลใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าแผลนั้นอะเป็นแผลใหญ่มากเลย แต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแผลกูอะเวอะไปขนาดไหนแล้ว ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเจ็บ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทุกข์ เพราะว่าพยายามกดข่มอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ แล้วพยายามบอกว่าฉันมีความสุข ฉัน happy ดีชีวิตฉันนู่นนี่นั่น แต่ไม่เคยกลับมายอมรับในบาดแผลของตัวเองเลย สุดท้ายแล้วอะแผลนั้นมันก็ลุกลามไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่ถูกการรักษาอย่างถูกวิธี เราก็เลยต้องกลับมาเปิดแผลจริงๆ แล้วกลับมาเห็นแผลจริงๆว่าหน้าตามันเป็นยังไง แล้วแผลนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำความเข้าใจ พอเราทำความเข้าใจเราจะรู้ว่าอ๋อแผลเนี้ยมันเกิดมาจากน้ำมือเราเอง มันเกิดมาจากการที่เราไม่ได้รักษามันอย่างถูกวิธีเอง เกิดมาจากการที่บางครั้งเราก็ไปเพิ่มแผลไปขูดแผลมันเพิ่มเอง ไปสร้างความเจ็บปวดให้ใจตัวเองเพิ่มเอง โดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็จะได้รู้ไง ตอนนี้มันคือการกลับมาซื่อสัตย์กับตัวเองอะว่าอ๋อ กูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มันมีแผลได้วะกูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มันก็เจ็บได้วะแล้วมันไม่ได้ผิดเลยที่บางครั้งเราจะยังเจ็บอยู่อะแต่เรารู้ว่าเมื่อเราสามารถที่จะเห็นมันแล้วยอมรับความเจ็บนั้นได้เราจะก้าวข้ามมันไปได้ มันก็เลยเป็นเหมือนเปิดแผลเพื่อเห็นแผลเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองทำความเข้าใจสู่การเยียวยาที่ถูกต้องถูกวิธีกับแผลของตัวเองอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วถ้าเราคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีบาดแผลแล้วเราเข้าใจว่าคนอื่นเป็นคนมาทำร้ายเราแผลนั้นมันก็จะกลายเป็นแผลที่เราเป็นผู้ถูกทำร้ายไปตลอดชีวิตเลย แต่ในวันที่เราเข้าใจว่าเฮ้ยแผลเนี้ยมันมาจากเหตุอะไรกันแน่ มันมาจากเราที่ไปขูดมันเพิ่มใช่ไหมรู้วิธีการรักษายังไงแผลนี้ให้คุณค่ากับเรายังไงมันมีคุณค่ากับเราจริงๆให้บทเรียนให้การเติบโตของเรายังไงคุณค่านั้นมันก็จะติดตัวเราไปตลอดทั้งชีวิตด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าแผลมันไม่ได้น่ากลัวแต่มันคือเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนมี